สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่577กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับพระบ้านเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจดูแลสนใจนะครับผมอยากจะเช่านะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมตามช่องทางที่ผมได้ขึ้นไว้ให้เลยนะครับผม LINE แอดนะครับ @174oiptq นะครับผมเบอร์โทร 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่านะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมใน EP นี้นะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่นะครับผมหมายเลขที่1ตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่22นะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรนะครับผมมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับผมอยากจะเช่านะครับผมพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับพี่หลังจากนั้นนะครับผมก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก่อนจะสั่งเช่าบูชานะครับผมเชิญรับชมให้ชอบใจนะครับผมรับชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปนะครับพี่ๆแล้วก็จะเริ่มนะครับผมกันที่รายการที่1นะครับผม สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นชุดหลวงปู่เผือกนะครับพี่ๆวัดกิ่งแก้วนะครับพี่ๆจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมเป็นรุ่นกรรมการนะครับเป็นรุ่นขุดสระเล็กนะครับพี่ๆจะมี5องค์แบบนี้เลยนะครับชุดนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับผมสำหรับชุดนะครับผมพระผงขุดสระนะครับผมเล็กนะครับ หลวงปู่เผือกนะครับพี่ๆวัดกิ่งแก้วนะครับพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นำออกมานะครับผมลงกล้องให้พี่ๆดูนะครับผมสัก2องค์นะครับแต่เดี๋ยวรูปภาพแต่ละองค์นะครับผมจะถ่ายไว้ให้นะครับพี่ๆนี่นะครับจะถ่ายไว้ให้แบบชัดๆเลยนะครับผมอันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับ นี่นะครับผม สำหรับนะครับผมพระผงกุศะเล็กนะครับผมหลวงปู่เผือกนะครับพี่ๆชุดกรรมการนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมและนี่เป็นองค์แรกนะครับ จะลงกล้องให้ดูสัก2องค์นะครับผมจะมีทั้งหมด5องค์นะครับพี่อีก3องค์นะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปภาพไว้ให้นะครับ นี่นะครับผม รายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา500บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ500บาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระผงขุดสะนะครับผมชุดกรรมการนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระนะครับผมกรุหูยานนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมรายการนี้เปิดให้ในราคา450นะครับ สำหรับนะครับผมพระกรุหูยานนะครับพี่ๆรายการที่2นะครับผมเปิดให้ในราคา450บาทนะครับ450บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่2ใน EP นี้นะครับผม พระกรุหูยานนะครับพี่ๆหมายเลข2นะครับ รายการถัดมานะครับผมเป็นพระร่วงนะครับพี่ๆรายการที่3นะครับผมรายการนี้นะครับผมพระร่วงสภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะครับอยู่ในเลี่ยมจับขอบนะครับผมเปิดผิวด้านหน้าแบบนี้นะครับพี่ๆรายการหมายเลข3องค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ เอา400บาทนะครับผมสำหรับพระร่วงนะครับพี่ๆรายการที่3นะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผม400บาทนะครับผม400บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมผิวกันดูได้นะครับพี่ๆสภาพผิวองค์พระนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับนะครับ พระร่วงนะครับผม หมายเลขนี้นะครับ ผิวเก่ามากนะครับพี่ๆรายการที่3นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่4นะครับผมจะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่นะครับผมนี่นะครับเป็นหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่หมายเลขนี้เปิดให้ในราคานะครับ600บาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผมหลังเตารีดปี2505นะครับผมหรือว่า2505นั่นเองนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม600บาทนะครับพี่ๆนี่นะครับ600บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมรายการที่4นะครับผมใน EP นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมเปิดให้ในราคา600บาทนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่5นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับผมองค์นี้เปิดให้ในราคาเอา450นะครับ สำหรับเหรียญเสมานะครับผมหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากองค์นี้นะครับ450นะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆ 450 บาทนะครับผมสำหรับนะครับ เหรียญนะครับผมเสมานะครับหลวงปู่ทวดนะครับผมรายการที่ 5 นะครับผมใน EP นี้นะครับ ลองดูให้ชอบใจลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม สนใจหมายเลขไหนถูกใจรายการไหนสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมรายการที่ 6 นะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆนี่นะครับเนื้อเก่าแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังจะมีเป็นพระผงสุพรรณนะครับผม นี่นะครับ ขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับผมองค์นี้เปิดให้ในราคา 400 นะครับพี่ๆสำหรับรายการที่ 6 นะครับ 400 บาทนะครับผม400 บาทนะครับสำหรับพระสมเด็จรายการนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นพระผงสุพรรณแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ผิวเก่ามากนะครับผมองค์นี้นะครับ 400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับผมสำหรับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ 6 นะครับพี่ๆนี่นะครับขออภัยด้วยนะครับผมพอดีมือไปชนกล้องนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ 7 นะครับเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะครับผมเนื้อกระไหลทองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ องค์นี้เปิดให้ในราคานะครับผมเอา600 บาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผมพิมพ์เตารีดเนื้อกระไหลทององค์นี้นะครับ600นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม600 บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางทุกองค์เลยนะครับพี่ นี่นะครับผมหลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะครับผมเนื้อกระไหลทองหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม600 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมอยู่เลี่ยมสวยมากนะครับ ถัดมานะครับผมองค์ที่ 8 นะครับพี่รายการนี้นะครับผมก็จะเป็นพระซุ้มกอนะครับผมองค์นี้เปิดให้ในราคา 450 นะครับผมสำหรับพระซุ้มกอรายการหมายเลขนี้นะครับรายการที่ 8 นะครับผม 450 บาทนะครับผม450 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับนะครับผมรายการที่ 8 นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผม 450 นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ 9 นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่องค์นี้เปิดให้ในราคา 400 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จที่อยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับ หมายเลข 9 นะครับพี่ๆ400 บาทนะครับผมพระสมเด็จองค์นี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสำหรับนะครับผมรายการที่ 9 นะครับผม นี่นะครับเปิดให้ในราคา 400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถ้าได้สนใจองค์ไหนนะครับก็ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพี่ถัดมานะครับผมรายการที่ 10นะครับเป็นปิดตานะครับผมเนื้อลายเสือนะครับปิดตาจัมโบ้นะครับพี่องค์นี้เปิดให้ในราคานะครับ องค์นี้700นะครับพี่ขออนุญาตเปิดให้ในราคา700 บาทนะครับผมสำหรับปิดตา พิมพ์จัมโบ้2นะครับพี่เนื้อลายเสือนะครับผมเนี่ยนะครับ ฝังตะกรุดตรงนี้นะครับผม700 บาทนะครับผมรายการนี้เลยนะครับ700 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับ นี่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ700 บาทนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นปิดตานะครับผมมหาเสน่ห์นะครับองค์นี้600นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคา600 บาทนะครับผมสำหรับพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผม600 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับรายการนี้นะครับ สำหรับนะครับผมหมายเลขที่11นะครับผมใน EP นี้นะครับปิดตาจำขออภัยด้วยนะครับผมเป็นปิดตา มหาเสน่ห์นะครับพี่ถัดมานะครับผมรายการที่12นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับผม หลวงพ่อแช่มนะครับนี่นะครับจังหวัดภูเก็ตนะครับพี่ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับองค์นี้เปิดให้ในราคา450นะครับผมสำหรับ เหรียญเม็ดแตงนะครับผมหลวงพ่อแช่มนะครับนี่น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ นี่นะครับจังหวัดภูเก็ตนะครับผม เปิดให้ในราคานะครับ450นะครับผมสำหรับเม็ดแตงพ่อแช่มนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับพี่ องค์นี้เปิดให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม นี่นะครับ400 บาทนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับมีรอยจาน ด้านซ้ายด้านขวานะครับอันนี้เป็นผิวด้านหลังนะครับพี่จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับผมเลี่ยมกันน้ำเก็บผิวไว้นะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมรุ่นสุดท้ายหมายเลขที่13นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่14นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมเขมโกรนะครับพี่รายการนี้นะครับ เป็น กอง1,300นะครับพี่องค์นี้เปิดให้ในราคา400 บาทนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญนะครับผม กอง1,300นะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับเปิดให้ในราคานะครับเป็นปี18นะครับพี่400 บาทนะครับวงนี้เลยนะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่14นะครับผมใน EP นี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นพระหางหมากนะครับหมายเลข15จะเป็นหางหมากนะครับผมส่วนหมายเลข16จะเป็นพระคำข้าวนะครับพี่อันนี้จะเป็น รายการที่15นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม450นะครับ450 บาทนะครับผมแต่ท่านใดสนใจคู่กันกับอีกองค์หนึ่งก็เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับ นี่นะครับแต่ถ้าเป็นแยกผมให้องค์ละ450 บาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้นะครับผมสำหรับพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงหมายเลขที่15นะครับถัดมานะครับผมเป็นพระคำข้าวนะครับพี่องค์นี้เปิดให้ในราคา450เหมือนกันนะครับผม สำหรับนะครับผมรายการที่16นะครับผมใน EP นี้นะครับ450 บาทนะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการที่16นะครับผมใน EP นี้นะครับสนใจ2รายการสามารถพูดคุยกันได้นะครับผมถัดมานะครับผมวันนี้จะเป็นกะลาแกะตาเดียวนะครับพี่ๆกะลาตาเดียวแกะราหูอมจันทร์นะครับผมนี่นะครับ เป็นหลวงพ่อน้อยนะครับผมวัดศรีสาทองหรือว่าวัดธรรมศาลานั่นเองนะครับผมรายการนี้เปิดให้ในราคา500 บาทนะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับ อยู่ในกรอบเก่าแบบนี้เลยนะครับผม500 บาทนะครับพี่ๆ กะลาแกะนะครับผมนี่นะครับ ลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมกะลาแกะนะครับพี่ หมายเลขนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ท่านใดนะครับผมกำลังตามหาอยู่นะครับผมหรือว่ามีมุมไปต่อนะครับก็สามารถสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมนี่นะครับทุกองค์ที่ได้เช่าบูชาไปนะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนนะครับถัดมานะครับผมรายการที่18นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้400นะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคา400 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับพี่ๆรายการที่18นะครับผมนี่นะครับ สำหรับนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจองค์ไหนนะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มนะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมช่องทางที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอนะครับ LINE แอดนะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทรนะครับผม 0903251096 นะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่19แล้วนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นพระนางพญานะครับผมพระเนื้อดินองค์นี้เปิดให้ในราคานะครับผมเอา400 บาทนะครับผมสำหรับพระนางพญารายการนี้นะครับ400 บาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมพระนางพญานะครับผม อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่19นะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่20นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับพี่ๆองค์นี้เปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับ400 บาทนะครับผมปี2469นะครับพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมรายการนี้นะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่20นะครับผมใน EP นี้นะครับเป็นที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับ พ่อกลั่นนะครับพี่นี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการรองสุดท้ายนะครับ รายการนี้นะครับผมก็จะมี2องค์ที่ผมเปิดให้พร้อมกันนะครับก็จะเป็นเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับแล้วก็จะเป็นปิดตายันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมนะครับ2องค์นี้นะครับผมนี่นะครับให้ดูกันชัดๆนะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคาคู่นี้เอาพิเศษเลยนะครับผมเฉพาะ EP นี้นะครับ500 บาทนะครับผมคู่นี้นะครับหมายเลข21นะครับผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่เหรียญเสมาหลวงพ่อเงินกันก่อนนะครับคู่นี้500 บาทนะครับพี่ๆ500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมอยากดูองค์ไหนเพิ่มนะครับผมก็สอบถามมากันได้นะครับถัดมาเป็นปิดตายันยุ่งนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ที่เปิดให้พร้อมกันเลยนะครับผม เป็นเนื้อโลหะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับน่าจะเป็นเนื้อเมกะพัดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ คู่นี้500 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่21นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่22นะครับผมรายการสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับพี่ๆก็จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมวัดป่าถ้ำขามนะครับ รายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้เอา450นะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมอาจารโรนะครับ450 บาทนะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับ เหรียญนะครับผมพระอาจารย์ฟั่นนะครับวัดป่าถ้ำขามนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับผม ปี 2507นะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับศิษย์ทหารอากาศนะครับผมสร้างถวายนะครับ นี่นะครับผมลงกล้องให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจนะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมที่ผมได้แจ้งไปตลอดทั้งคลิปวิดีโอเลยนะครับผมเพียงแค่ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่า บูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งหมายเลของค์พระก็จะอยู่ด้านใต้องค์พระแต่ละองค์เลยนะครับพี่ๆมีเรียงให้ทุกองค์เลยนะครับผมเพียงเท่านี้ก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมหรือว่าจะโทรนะครับผมมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกได้เลยนะครับผมว่าสนใจ อยากจะเช่านะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ